สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนวิชาภาษาไทยเหมือนเดิมนะคะ เด็กๆเตรียมหนังสือวิชาภาษาไทยรอได้เลยค่ะ หน้า 17 นะคะมี 1 กับ 7 ค่ะ ให้เด็กๆนำพยัญชนะมาเติมในช่องว่างให้ตรงกับรูปภาพนะคะ ถ้าเด็กๆคนไหนยังเขียนไม่ได้นะคะ อนุญาตให้ผู้ปกครองเขียนให้เด็กๆดูด้านหน้า แล้วเด็กๆก็เขียนตามรอยของผู้ปกครองนะคะ แล้วก็มาเขียนตัวของตัวเองตรงนี้อีกทีหนึ่งนะคะ แต่ตอนนี้คุณครูจะเขียนให้เด็กๆดูและฝึกอ่านนะคะเดี๋ยวเด็กๆเตรียมดินสอทำไปพร้อมๆกับคุณครูได้เลยนะคะรูปแรกรูปอะไรคะ รูปผีใช่ไหมคะ รูปผีก็จะต้องเป็นตัวอะไรคะ พยัญชนะตัวอะไรลูกเดี๋ยวคุณครูเขียนให้ดูนะคะ ตัวนี้คือตัวอะไรคะ ผอผึ้งนะคะต่อไป รูปที่สองเลยนะคะ รูปอะไรคะเด็กๆ รูปชะนีใช่ไหมคะพยัญชนะตรงนี้ก็จะเป็นตัวนอหนูนะคะ เราจะเขียนตัวนอหนูลงไป วนหัวให้กลมนะคะ ดึงลงมาด้านล่าง ดึงออกไปด้านหลัง วนลงไปด้านล่างแล้วดึงขึ้นด้านบนนะคะพอได้รูปที่สามนะคะ รูปยีราฟนะคะพยัญชนะตรงนี้ก็จะเป็นตัว ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่นะคะ เขียนลงไปเลยค่ะภาพต่อไปภาพอะไรคะเด็กๆ ภาพราชินีใช่ไหมคะ พยัญชนะตัวนี้ก็จะเป็นตัว นอหนู เด็กๆวนหัวให้กลมเลยนะคะ ดึงลงมาด้านล่าง วนออกไปด้านหลัง วนลงมาด้านล่าง ดึงขึ้นด้านบนได้เลยค่ะต่อไปบรรทัดต่อไปนะคะ รูปอะไรลูก ทีวีใช่ไหมคะ ช่องนี้ต้องเติมพยัญชนะ2ตัวเลยค่ะ ตัวแรกก็คือตัวทอทหาร และก็วอแหวนนะคะภาพต่อไปภาพอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ จานสีนะคะ ช่องว่างตรงนี้คุณครูก็จะเติมพยัญชนะตัวสอเสือนะคะ เขียนเหมือนลอลิงเลยค่ะ แต่มีหางนะคะภาพต่อไปนะคะ ภาพฝาชีค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นพยัญชนะตัวอะไรคะเด็กๆบางคนอาจจะทราบแล้วนะคะ คือตัวชอช้างค่ะรูปต่อไปรูปอะไรคะ รูปอีกานะคะ พยัญชนะตรงนี้ก็จะเป็นตัวออ่างนะคะ แถวต่อไปค่ะ รูปกานะคะ กาในที่นี้ก็คือกาน้ำนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวพยัญชนะตัวกอไก่นะคะ กอไก่ภาพต่อไปภาพอะไรคะ ขาใช่ไหมคะ พยัญชนะตรงนี้ก็จะเป็นตัวอะไรคะ ขอไข่ใช่ไหมคะ รูปต่อไปรูปอะไรคะ รูปตาใช่ไหมคะ พยัญชนะก็จะเป็นตัวตอเต่านะคะ วนหัวให้กลมตรงกลางบรรทัดดึงขึ้นไป อย่าลืมหยักด้วยนะคะตอเต่านะคะ ต่อไปรูปอะไรคะ รูปนาใช่ไหมคะ พยัญชนะก็จะเป็นตัวนอหนูนะคะ ต่อไปรูปยาสีฟันนะคะ พยัญชนะตัวนี้ก็จะเป็นตัวยอยักษ์นะคะ เสร็จแล้วรูปต่อไปรูปอะไรคะ นาฬิกานะคะ พยัญชนะตัวแรกก็จะเป็นตัวนอหนูนะคะ ตัวต่อไปก็จะเป็นกอไก่นะคะ นี่ ภาพต่อไปเป็นภาพอาหารนะคะ พยัญชนะตรงช่องว่างก็จะเป็นตัวอะไรคะ ออ่างค่ะ ภาพสุดท้ายภาพกะลาใช่ไหมคะ กะลาพยัญชนะตรงช่องว่างก็จะเป็นตัวลอลิงนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เด็กๆเขียนเสร็จแล้วอย่าลืมฝึกอ่านกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ ผออีผี ด้านข้างนะคะ ชออะชะ นออีนี ชะนี ด้านข้างนะคะ ยออียี รออาฟอลาฟยีราฟ ตัวต่อไปนะคะ รออาลา ชออิชิ นออีนี ราชินี ต่อไปนะคะ ทออีที วออีวี ทีวี ต่อไปเลยนะคะ จออานอจาน สออีสี จานสี ฝออาฝา ชออีชี ฝาชี ออีอี กออากา อีกา กอ อากา ขอ อาขา ตอ อาตา นอ อานา ยอ อายา สอ อีสี ฟอ อะนอฟัน ยาสีฟัน นอ อานา ลอ อิลิ กอ อากา นาลิกา อ อาอา หอ อาลอหาร อาหาร กอ อะกะ ลอ อาลา กะลา
ค่ะเด็กๆคะเด็กๆทำวิชาภาษาไทยเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆฝึกอ่านทบทวนทั้งสองหน้าเลยนะคะ แล้วเด็กๆอย่าลืมฝึกเขียนชื่อนามสกุลของตัวเองลงในสมุดด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย